นี่ครับ โอ้โห สีสันก็น่ารับทานแบบนี้ แกงคั่วซี่โครงหมูพริกแกงใต้ ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันเหมือนเดิมครับ วันนี้เขาก็อยากทาน แกงคั่วทางใต้แบบนี้นะครับ ผมก็เลยจัดให้คั่วซี่โครงหมูนะครับ ก็ก่อนไปดูก็เหมือนเดิมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ไปดูว่า มีเครื่องปรุงอะไรบ้างสำหรับแกงคั่วซี่โครงหมูนะครับ ก็ไปดูกันเลย เครื่องแกงก็มีกระเทียม ข่าตะไคร้ขมิ้นนะครับ แล้วก็พริกแห้ง พริกไทยเม็ดนะ อันนี้ใช้พริกไทยดำนะครับ แล้วก็วันนี้ผิวมะกรูดไม่มีก็เลยใช้ใบมะกรูดแทน อันนี้ก็เป็นกะปิแล้วก็ เกลือป่นสักนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเอาทั้งหมดเนี่ยไปโขลกรวมกันยกเว้นกะปิหลังจากโขลกละเอียดแล้วนะครับ เราค่อยโขลก ก็หลังจากเราโขลกละเอียดแล้วนะครับ เราก็นำกะปินะครับ เอาเรามาใส่โขลกให้เข้ากันนะครับ ก็โขลกให้เข้ากัน เดี๋ยวเราก็ไปลงมือแกงกันเลยนะครับสำหรับนี่ครับซี่โครงหมูที่เตรียมไว้1 กิโลนะครับ ก็ตั้งกระทะใส่กะทินะครับ ผมถ้าใครไม่ชอบกะทิก็ใช้น้ำมันแทนนะครับ ก็ตั้งให้กะทิเดือดก่อน หลังจากกะทิเดือดเรียบร้อย เราก็ใส่พริกแกงที่เราโขลกไว้ลงไปแล้วเราก็ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ อันนี้ต้องผัดให้หอมใจเย็นๆนะครับ ก็หลังจากผัดพริกแกงหอมเรียบร้อย เราก็นำซี่โครงหมูที่เราเตรียมไว้ลงไปผัด แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ เราผัดจนหมูสลดตัวนะครับ ตรงนี้ให้พริกแกงเข้ากับ ซี่โครงหมูให้ดีก่อนนะครับ ก็หลังจาก ผัดได้ที่แล้วเราก็เติมน้ำลงมาให้ท่วมเลย ท่วมเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะเราต้องเคี่ยวประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นเราก็เคี่ยวไปครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ เคี่ยวไปเพราะว่าเราต้องการให้ซี่โครงเรานุ่มเปื่อยนะครับ หลังจากเราเคี่ยวไปครึ่งชั่วโมงแล้วนี่ครับเราก็น้ำก็จะเหลือแห้งขลุกขลิกพอดี เราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาผงชูรสนะใครจะชอบความหวานก็ตัดด้วยน้ำตาลปี๊บสักนิดหน่อยนะครับ ก็ปรุงเอาตามชอบ หลังจากนั้นก็โรยด้วยใบมะกรูดซอย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูซี่โครง หมู แกงคั่วพริกแกงใต้นะครับ โอ้โหสีสันสุดยอดนะครับ อย่างนี้ก็ต้องไปชิมกันเลย ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูแกงคั่วซี่โครงหมูพริกแกงใต้นะครับพริกแกงใต้ก็จะเผ็ดๆร้อนๆหน่อย ก็เราเคี่ยวมา ครึ่งชั่วโมงนะครับกระดูกก็กำลังร่อนๆพอดีเลยนะครับ ก็เอามาฝากกันนะครับก็อย่าลืมเหมือนเดิมครับกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันสำหรับคนทำคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ผมสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ